ขอบคุณก่อนนอน โชคลาภมหาศาล เสริมสุขสิริมงคล ฉันรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ที่ฉันได้ก้าวเดินไปสู่ความมั่งคั่ง ด้วยความเชื่อมั่นที่แน่วแน่ ขอบคุณสำหรับพลังที่ทำให้ฉันเลือกสร้างความร่ำรวย อย่างชาญฉลาดและปลอดภัยในทุกย่างก้าว ฉันขอขอบคุณสำหรับการตัดสินใจและทุกการลงทุนของฉัน ที่นำมาซึ่งความมั่งคั่ง และผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยมทำให้ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ฉันขอบคุณความสามารถของฉันในการปกป้องทรัพย์สินทั้งหมด และทำให้ทรัพย์สินของฉันเติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน และมั่นคง ขอบคุณที่ได้ตระหนักว่า ฉันคือมหาเศรษฐีผู้ชาญฉลาดที่มีความสามารถในการจัดการและสร้างสรรค์ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับพลังอันยิ่งใหญ่ที่ฉันมีในการเสกเงินเข้าบัญชี ด้วยสติปัญญาที่เฉียบคมและแม่นยำของฉันเอง ขอบคุณที่ความมั่งคั่งของฉันได้เติบโตขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง และอยู่ในสภาวะปลอดภัยตลอดไป ฉันได้รับความสำเร็จแล้ว และในวันนี้ฉันขอขอบคุณที่ได้ใช้ชีวิตในฐานะผู้ที่ก้าวเดินอย่างมั่นคง และสร้างความร่ำรวยที่ปลอดภัยอย่างแท้จริง กดแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อความรู้สึกขอบคุณให้คนที่ห่วงใย